สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกณฑ์การประเมินที่เขาเรียกกันว่าวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice นะครับ
ค่ะ
ของโครงการ IFTE หรือ Innovation for Thai Education ปี 2568 อันนี้เป็นประกาศจากทางสำนักงานศึกษาธิการภาค 10 โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแนวทางนะคะว่าสทพ10เนี่ยเขาจะมองหาหรือว่าคัดเลือกนวัตกรรมเด่นๆ ในพื้นที่ภาค 10 ของเขายังไง
ครับ มาดูกันว่าหัวใจหลักๆ ของการประเมินครั้งนี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ เป้าหมายหลักๆ เลยนะคะ ก็คืออยากจะเฟ้นหาคัดเลือกนวัตกรรมที่แบบสุดยอดจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารสถานศึกษา หรือว่าการจัดการเรียนรู้ของครู หรือแม้แต่การนิเทศของศึกษานิเทศ
อืม ครับ
เพื่อที่จะมอบเกียรติบัตรระดับภาค แล้วก็สำคัญคือเปิดโอกาสให้ได้มานำเสนอผลงานกัน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
เป็นเวทีที่น่าสนใจมากเลยครับ แล้วขอบเขตของนวัตกรรมนี้กว้างแค่ไหนครับ ดูเหมือน IFTE นี่มีหลายกิจกรรมย่อยนะ
ใช่ค่ะ โครงการนี้ครอบคลุม 5 กิจกรรมหลักๆ เลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องทักษะชีวิตกับซอฟต์พาวเวอร์อันนี้กำลังฮิตเลย
ครับ ครับ
แล้วก็มีระบบแนะแนวหรือ coaching แล้วก็มีการเรียนรู้แบบ STEM ที่เน้นปฏิบัติจริงบวกกับ Soft Skill ด้วย
อืม STEM นี้ก็มาแรงตลอด
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องแก้ปัญหาสุขภาพ 4 มิติ แล้วก็เรื่องที่ค่อนข้างใหม่อย่างธนาคารหน่วยกิตหรือ credit bank อะค่ะ
โอ้ครอบคลุมเยอะมาก ทั้งทักษะชีวิต วิชาการ สุขภาพ ไปจนถึงระบบการศึกษาใหม่ๆ อย่าง Credit Bank
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจนะคะ คือใน 4 กิจกรรมแรก พวกทักษะชีวิตแนะแนว STEM สุขภาพเนี่ย เขาจะคัด Best Practice จาก 3 กลุ่มเลย คือผู้บริหาร ครู แล้วก็ศึกษานิเทศ
อ๋อ คือมองจาก 3 มุมเลย ทั้งคนบริหาร คนหน้างาน แล้วก็คนสนับสนุน
ถูกต้องค่ะ มองรอบด้านมาก ๆ แต่ว่ากิจกรรมที่ 5 เรื่องธนาคารหน่วยกิต อันนี้จะเน้นเฉพาะด้านนิเทศ คือบทบาทของศึกษานิเทศเป็นหลักค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอรู้ขอบเขตแล้ว ขั้นตอนกว่าจะได้เป็น Best Practice ระดับภาคเนี่ย มันต้องผ่านอะไรบ้างครับ
มี 2 ด่านหลักๆ ค่ะ เริ่มจากระดับจังหวัดก่อน แต่ละจังหวัดก็จะคัดเลือกที่ 1 ของแต่ละประเภทผลงานนะคะ อย่างที่บอกไปมีบริหารจัดการเรียนรู้นิเทศ
ครับ
แล้วก็ส่งรายชื่อหรือผลงานเนี่ยมาที่ภาค ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมปี 68
อ๋อ จังหวัดคัดมาก่อนแล้วค่อยส่งให้ภาค
ใช่ค่ะ พอมาถึงระดับภาคทางสทพ10 ก็จะทำการคัดเลือกจากตัวแทนจังหวัดอีกที ให้เหลือสุดยอดที่ 1 ของภาคในแต่ละประเภท แล้วก็ส่งผลให้ส่วนกลางภายในวันที่ 15 กันยายน 68 ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องขั้นตอนทีนี้มาถึงส่วนที่แบบสำคัญมากๆเลย คือการตัดสิน เขาให้น้ำหนักคะแนนกันยังไงครับ
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เขาแบ่งชัดเจนเลยเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือคุณภาพของตัวนวัตกรรม อันนี้น้ำหนักเยอะมากค่ะ 90%เลย
โห 90%นี่คือเน้นเนื้อๆเลย
ใช่ค่ะ แสดงว่าเนื้อหาสาระสำคัญที่สุดจริง ๆ ซึ่งใน 90%นี้เขาก็จะดู 3 องค์ประกอบย่อยลงไปอีก คือความสำคัญของนวัตกรรม 20 คะแนน กระบวนการพัฒนา 30 คะแนน แล้วก็ที่เน้นมากๆ คือผลที่เกิดขึ้นจริง 50 คะแนน
ผลลัพธ์นี่ 50 คะแนนจาก 90 เลยนะครับ เยอะมาก
ใช่ค่ะ เน้นผลลัพธ์มาก ๆ รวม ๆ แล้วก็มีตัวชี้วัดย่อย ๆ อยู่ประมาณ 20 ตัวชี้วัดในส่วนคุณภาพนี่ค่ะ
ละเอียดจริง ๆ ครับ และอีก 10%ที่เหลือล่ะครับ
อีก 10%ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการนำเสนอผลงานค่ะ
อ๋อ การ present
ใช่ค่ะ แม้จะดูน้อยแค่ 10%แต่ก็อาจจะเป็นตัวตัดสินได้เหมือนกันนะคะ ถ้าคะแนนคุณภาพใกล้ ๆ กัน ส่วนนี้เขาจะดู 2 อย่าง คือความถูกต้องชัดเจน ครบถ้วนของเนื้อหาที่นำเสนอ อันนี้ 50 คะแนน กับอีก 50 คะแนน คือความเหมาะสมของสื่อแล้วก็วิธีการนำเสนอค่ะ
แล้วการนำเสนอทำยังไงครับ ต้องไป present สดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เขากำหนดให้นำเสนอผ่านวีดิทัศน์หรือวิดีโอคลิปความยาวไม่เกิน 10 นาทีค่ะ
อ๋อ เป็นวิดีโอ 10 นาที สะดวกดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ท้าทายนะ ต้องสรุปให้ได้ใน 10 นาที
ใช่ค่ะ ต้องกระชับชัดเจน
กลับมาที่ส่วนคุณภาพ 90%หน่อยครับ ที่บอกว่าให้น้ำหนักผลลัพธ์เยอะสุดถึง 50 คะแนนเนี่ย มันสะท้อนว่าเขาต้องการเห็นอะไรเป็นพิเศษครับ
สะท้อนชัดเลยค่ะว่าเขาต้องการเห็นผลกระทบที่มันจับต้องได้จริง ๆ
อืม
ไม่ใช่แค่มีไอเดียดี หรือว่ากระบวนการสวยหรูดูดี แต่สุดท้ายแล้วมัน work จริงไหม มันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับองค์ประกอบแรกด้วย คือความสำคัญนะคะ ว่าวิเคราะห์ปัญหาชัดเจนไหม ความต้องการจำเป็นคืออะไร อิงหลักการแนวคิดทฤษฎีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
แล้วก็เชื่อมกับกระบวนการพัฒนาด้วย ว่าออกแบบมายังไง
อืม
ใครมีส่วนร่วมบ้างอย่างเช่น มีการใช้ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มครูไหม มีคู่มือ มีการประเมินปรับปรุงระหว่างทางหรือเปล่า
คือต้องมีเรื่องราว มีที่มาที่ไป มีการลงมือทำจริง แล้วก็ปรับปรุงพัฒนา
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็มาวัดกันที่ผลลัพธ์นี่แหละ ว่ามันเกิดผลดีกับใครบ้างมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลต่อผู้เรียนสำคัญที่สุดเลยค่ะ เช่นผู้เรียนเอาความรู้ทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม ผลสัมฤทธิ์เป็นยังไง ทัศนคติเปลี่ยนไหม
เน้นที่เด็กเป็นศูนย์กลางจริง
ค่ะ รวมถึงผลต่อครูต่อสถานศึกษาด้วย แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญในส่วนผลลัพธ์คือ มีการเผยแพร่ขยายผลนวัตกรรมนี้ไปสู่คนอื่น ๆ หรือโรงเรียนอื่นไหม
อ๋อ ไม่ใช่ทำแล้วเก็บไว้คนเดียว ต้องแชร์ด้วย
ประมาณนั้นค่ะ มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคะแนนส่วนหนึ่ง
เข้าใจกระบวนการประเมินคุณภาพแล้วครับ ค่อนข้างรอบด้านมาก ๆ และส่วนการนำเสนอ 10%ที่เป็นวิดีโอ 10 นาทีนั่น ก็ต้องเน้นความชัดเจนตรงประเด็นเนาะครับ
ใช่ค่ะ เนื้อหาต้องถูกต้อง ครบถ้วน สื่อสารได้เข้าใจง่ายภายในเวลาที่กำหนด แล้วก็รูปแบบเอกสารรายงานก็มีกำหนดด้วยนะคะ
อ้าว มีเรื่องเอกสารด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เขากำหนดว่ารูปเล่มรายงานเนี่ยต้องไม่เกิน 50 หน้า ใช้ฟอนต์ TS สารบุญขนาด 16 point แล้วก็เรียงลำดับเนื้อหาตามหัวข้อในเกณฑ์การประเมินเลยค่ะ
โอ้โห ก็คือต้องสรุปงานทั้งหมดลงใน 50 หน้า บวกกับวิดีโอ 10 นาที
ใช่ค่ะ ก็เป็นความท้าทายในการสรุปและสื่อสารให้กระชับตรงประเด็นที่สุด
ครับผมแล้วสุดท้ายครับเกณฑ์คะแนนตัดสินนี่เขาแบ่งระดับยังไงบ้างครับ แบบไหนถึงเรียกว่ายอดเยี่ยม
มี 3 ระดับค่ะ ถ้าได้คะแนนรวมตั้งแต่ 80 ถึง 100 คะแนน ถือเป็นระดับยอดเยี่ยม
80 ขึ้นไปคือยอดเยี่ยม
ค่ะ ถ้าได้ 75 ถึง 79 คะแนน เป็นระดับดีมาก
ดีมาก
และถ้าต่ำกว่า 74 คะแนนลงมาก็คือระดับดีค่ะ
ชัดเจนครับ สรุปแล้วเกณฑ์ Best Practice ของสทพ 10 ปี 68 นี้ ถือว่าละเอียดเป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ เน้นทั้งความสำคัญของปัญหากระบวนการพัฒนาที่ต้องมีส่วนร่วม มีการปรับปรุงแล้วก็ให้น้ำหนักสูงสุดกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะกับผู้เรียน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังดูไปถึงการนำเสนอการเผยแพร่ขยายผลด้วย
ถูกต้องค่ะ เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็เข้มข้นพอสมควรเลยบ้าง แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีคำถามหรือความท้าทายตามมาเหมือนกันนะคะว่า แล้วเราจะวัดความเป็นเลิศที่มันอาจจะมีความหลากหลายมากๆ ตามบริบทของแต่ละพื้นที่แต่ละโรงเรียนได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามหรือว่านำไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ
เป็นประเด็นชวนคิดที่ดีมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่มาให้ข้อมูลเรื่องเกณฑ์ Best Practice ของ IFTE สทพ 10 ครับ
ยินดีค่ะ